ความเดิมตอนที่แล้ว ผมได้เริ่มเอาชีวิตรอดในยุคของไดโนเสาร์ฮะและได้ทำการขุดหินตัดไม้เก็บเบอร์รี่ฮะเพื่อที่จะสร้างบ้าน และก็อาศัยอยู่ในโลกของยุคไดโนเสาร์ฮะแถมเกมยังใจดีฮะส่งน้องตัวเล็กมาให้เรารับเลี้ยงฮะแต่ว่ารับเลี้ยงได้เพียงแค่10 นาทีเท่านั้นน้องก็ที่รู้ๆกันนะฮะเอาเป็นว่าถ้าตามตอนที่1ทันแล้วฮะไปดูกันต่อในตอนที่2เลยครับโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่ในเกม ARK กัน part ที่2แล้วแล้วทำไมผมมาเปิดคลิปตอนกลางคืนวะเนี่ยแต่ไหนๆมันก็มืดทั้งทีแล้วผมว่าเดี๋ยวผมลอง craft เจ้า อะไรนะ standing torch ก่อนขาดอะไรขาด thatch เอ้าผมก็มีอยู่ในตัวนี่เนี่ย200อันนะ ทำไมมัน craft ไม่ได้อะโอเคได้มาแล้วฮะ3อันเดี๋ยวเรา ลองวางดูฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองใช้ดูว่าใช้ยังไง <coughs> เขาเอามาบ่นหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมคือคลิปเนี้ยไฟล์มันมีปัญหาเว้ยแล้วแบบเสียงเกมมันกระตุกแล้วก็ที่ปัญหาใหญ่กว่าเลยก็คือคลิปมันตัดจบฮะทั้งที่ผมยังไม่ได้ตัดจบคลิปเลยผมคือแบบหลังจากนั้นผมเล่นไปอีกตั้ง30นาที แล้วคือแบบโอ้โห เอาเป็นว่าโชคดีฮะที่คลิปนี้ผมอัดเสียงแยกไว้มันเลยทำให้เสียงพูดผมมันยังชัดเจนอยู่เพราะนั้นก็ผมจะพยายามตัดออกมาให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ โอเคไปดูคลิปกันต่อเลยฮะ ด้วยความที่วันนี้ฮะผมคิดว่าผมจะจับไดโนเสาร์ฮะผมก็เลยลองดู YouTube มาว่าวิธีการจับไดโนเสาร์จับยังไงเหมือนจะต้องใช้เจ้าตัว narcotic เนี่ยฮะแต่ผมเหมือนจำได้ว่ามันจะเอาไปย้อมกับลูกธนูได้ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลอง craft มาดูแล้วก็เดี๋ยวผสมกับลูกธนูเอานะแล้วจะลองดูว่าเราจะได้เป็นแบบ วิธีจับไดโนเสาร์ต้นเกมมาเปล่าเอาเป็นว่าก่อนจะอะไรทั้งนั้น craft ธนูก่อนอันนี้อู้เรา craft ได้52เลยว้าวแป๊บนึงนะลูกธนูอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ลูกธนูธนูจะว่าไปลูกธนูมันไม่แพงนะเนี่ยเอามาลองก่อนฮะว่ามันจะเคลือบลูก ธนูพิษได้ไหมฮะธนูยานอนหลับแล้วก็เดี๋ยว เราลองดูฮะว่าเจ้า ลูกธนูกับไอ้นี่ได้ไหมผมใส่เข้าไปแล้วมันจะ ไม่ได้ โอเคเอาเป็นว่า เฮ้ยมัน craft อย่างนี้ป่ะวะหรือว่าผมอาจจะยังไม่ปลดล็อก สูตร craft ก็เป็นไปได้โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ฮะก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันแล้วกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆนะฮะเปิดหน้านี้ทั้งทีก็เดี๋ยวเรียนไอ้นี่ไปเลยละฮะ small crop pot เผื่อปลูกผักฮะแล้วก็เดี๋ยวเรียนเสื้อกับกางเกงไปเลยเดี๋ยวเราลอง craft เจ้าsmall crop pot มาก่อนเลยแล้วกันจะได้รู้ว่ามันปลูกผักยังไงโอ้ขาดฮะหินไม่มีหินมี18อันเอง เดี๋ยวไปหาก่อนเนี่ยฮะอันนี้คือเมล็ดที่ผมได้ก่อนหน้านี้ก่อนจะมาเปิดคลิปนะคือ Savoroot Seed ฮะอ๋อผมเพิ่งเห็นฮะว่ามันบอกว่าปลูกได้เฉพาะใน Medium Orange โอ้งั้นแปลว่าผมก็ปลูกไม่ได้เลยตอนนี้งั้นก็ยังไม่ต้องทำแล้วกัน เอาเก็บใส่หีบไปก่อนเลยฮะอ๋อแล้วตัวนี้มันกลับมาแล้วฮะตอนแรกมันหายไปเว้ยตอนก่อนที่อัดคลิปเหมือนผมเดินเดินสำรวจอยู่รอบๆนะฮะแล้วมันหายโอเคมันกลับมาแล้วฮะ แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะตัวนี้ฮะเห็นเขาบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงต้นเกมเว้ย และเทมง่ายด้วยตัวนี้ที่เคยดูคลิปมาฮะนี่ฮะเราจะเดินไปใกล้ๆฮะแล้วมันจะบอกว่ามันต้องการอะไร อย่างนี้คืออะไรอะ Rare flower Rare flower คืออะไรอะตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นรู้จักเลยว่ามีดอกไม้ด้วย รู้จักแต่เบอร์รี่ เอานี้ยัดได้ไหมอะไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอเค อันนี้ผมว่าน่าสนใจโอ้เลยเต่าตัวนี้เวล27ฮะ สีสวยมากน่า tame อะ คือเป้าหมายของเราวันนี้คือเรามาจับไดโนเสาร์เว้ย แล้วคือแบบ เห็นตัวไหนก็คือแบบตามันวาวหมดเลยตอนเนี้ยแล้วนั้นตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ สีมันแปลกๆอะ คงไม่ใช่ตัวอันตรายหรอกมั้งอ๋อใช่ฮะ มาตอน part ที่1ฮะ คุณผู้ชมจะสังเกตว่าผมเล่น first person นะ แต่พอมา part นี้ผม third person คือผมเพิ่งรู้ว่ามันกดตรงนี้ได้ฮะ แล้วก็นี่ฮะมีเปิด map มีอะไรอย่างงี้ผมก็หาตั้งนานฮะว่ามันกดตรงไหน อ๋อ มันกดไอ้ตรงลูกศรด้านซ้ายฮะ นี่เราดู map ได้ฮะ เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะไปสำรวจนิดนึงนะฮะ ข้างนอกไม่รู้ว่าจะอันตรายแค่ไหน เพิ่งจะรู้ฮะ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่แล้วมีน้องสองตัว เฮ้ยผมว่า มีลุ้นมีลุ้น ขอของที่เรามีอะไรเงี้ย อะไรอะโอ้โห รอ Prime Freeze โอ้ยกินของแพงซะด้วย แต่เวลน้องก็สูงอะและตัวเขียวเนี่ย เฮ้ย Mejoberry เรามีปะวะ Mejo อันนี้แอมเบล อันนี้อะไรเนี่ยอาซูบ้า โอ้นี่ไง Mejoberry โอเค โอเค ได้ tame ได้ tame แป๊บหนึ่งล่างไม่มา โอเค แล้วก็ double tap ฮะ เดี๋ยวเก็บดาบก่อน เก็บไปให้พ้น โอเค เดี๋ยว double tap เฮ้ย ได้เลยเหรออุ้ย เอาดี ผมตั้งชื่อน้องว่าเมโจแล้วกัน เพราะว่าน้องกินเบอร์รี่เมโจนะ เขาบอกว่าตัวนี้มันฟาร์มเบอร์รี่ต้นเกมโหดมากเลยเว้ย ซึ่งไม่รู้ว่าขนาดไหนนะ อันนี้ผมก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ย ขี่ไดโนเสาร์อ่ะ อุ้ยดูดิน้องตุ้ยนุยมากเลย เราให้น้องตียังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงผมเห็นแล้ว ปุ่มมันอยู่แทนปุ่มตีเราเลยเว้ย อ๋อเป็นรูปกรงเล็บนี่ฮะ เดี๋ยวลองอันนี้ดิ ลองฟัดโดโด แล้วมันแป๊บหนึ่งมัน โอ้โห U-turn U-turn ตีวงมาก ตี ตี เฮ้ย เฮ้ยทำไมเล่นน้องตีแรงนะเนี่ย ได้เนื้อมา20กว่าเลยฮะ เฮ้ยทำไมเล่น เจ๋งเลยนี่ว่า เมโจ ไหนลองฟาร์มเบอร์รี่ฮะ เฮ้ย เชี่ยทำไมเล่น อู้ได้คุณผู้ชมดูไฟเบอร์225เมื่อกี้ โอ้โห ไฟเบอร์มาอีก300บ้าไปแล้ว เดี๋ยวอัพอะไรให้น้องดีอ่ะผมไม่รู้ว่าน้องมันเหมาะกับสายไหนอ่ะ แล้วควรอัพอันไหนให้น้องผมอัพเป็น weight ให้น้องไปแล้วกันแล้วน้องดูน้องดิ้น ยิงยิงยิงอ๋อโอ้โห มันตีไม้ได้ด้วยเว้ยเมื่อกี้มันได้ไม้เว้ย โอ้โหเดี๋ยวนี่มัน โอ้โหผมเชื่อแล้วแม่งตัวฟาร์มต้นเกมจริง อัพ weight ให้น้อง โอเคน้องดิ้นแล้วเดินไม่ไปด้วยนะพอดิ้นโอ้โหน้องเดินไม่ไปเลยฮะน้ำหนักเกิน น้องหนักพ่อหรือเปล่าน้อง ผมว่าเดินอย่างนี้ไปอีกชาติน่าจะไม่ถึงฮะผมว่าผมลง เดี๋ยวลองนี่ฮะลองเรียกน้องวิ่งตามดูว่าน้องจะวิ่งเร็วกว่าไหมถ้าน้องวิ่งเร็วกว่าผมว่าก็น่าจะดีกว่า ตามมา เนี่ยเร็วกว่าผมขี่เยอะเลย เมื่อกี้น้องน่าจะหนักตัวผมแล้วฮะเวทน่าจะเกิน พ่อก็แบกของ200โลอ่ะลูกก็แบก200โลโห400โอ้ยโอ้ยติดแล้วผมอยากจับเจ้าไทโซลาท็อปต่อว่ะไม่รู้ว่าชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ว่าผมอยากลองจับต่อไม่รู้ว่า จับยากไหมอ่ะไม่มั่นใจด้วยว่าอะไรใช้ในการจับแต่ผมอยากลองเอาเจ้า foundation วางแล้วก็แบบ อยู่ข้างบนเนี้ยฮะแล้วก็ซัดน้อง น้องน่าจะฟาดไอ้นี่อยู่ฟาดบ้านเราก่อนแล้วถึงจะค่อยไอ้นี่มั้ง เดี๋ยวผมว่าสุดท้ายน้องมันก็ปีนขึ้นมาได้อยู่ดีอะดูทรงแล้ว เนี่ยเพราะว่าขนาดเราเดินเนี่ยไม่ต้องโดดเลยมันขึ้นได้ ถ้างั้นผมคิดว่าถ้าเราแบบเสริมกำแพงอะเนี่ยแล้วเราก็วาง1 2 3แล้วก็ด้านหน้าเราก็จะเป็นจุดเอาไว้ตีน้องเดี๋ยวสร้างเป็นไอ้ซุ้มประตูก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้นะฮะเอา แล้วเราก็ยิงน้องใช่ไหม แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในนั้น วัดความแม่น ปึ๊บอุ้ยนัดเดียวโดนเลยโอเคน้องดีแล้วน้องดีแล้วโอเคเข้ามาข้างในฮะแล้วก็ ซัดต่อ ซัดต่อโอเคกลางหัว ปึ๊บ โคตรคม โคตรคม โอเคดนตรีเร้าใจ เอ๊ะทำไมน้องไม่วิ่งน้องแบบค่อยๆคลานมาจริงๆผมไม่มั่นใจนะว่าใช้ธนูยิงเรื่อยๆน้องสลบหรือเปล่าอ่ะผมไม่รู้เลยเว้ยอันเนี้ย แล้วน้องมาแล้วดูซิว่าจะรอดไหม โอ้ยโอเคไม่รอดโอเคกูติด เฮล เฮ้ยแต่น้องยังตีไอ้ที่เราสร้างไว้อยู่เลยว่ะ เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราสร้างลึกกว่านี้น้องมันจะขวิดเราไม่ได้เว้ยแล้วเราก็จะยิงฟรีกว่า เอาเป็นว่าช่างหัวก่อนฮะเราเก็บศพเรารีบเก็บศพฮะแล้วก็เดี๋ยวซ้ำน้องต่อน้องเลือด180แล้วเมื่อกี้จะหมดแล้วโอเคผมหวังว่าน้องจะสลบนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้ธนูน้องสลบหรือเปล่านะแต่ search วิกิมามันบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้น้องสลบได้เว้ย อันนี้ผมก็เลยไม่ชัวร์ เอาเป็นว่า ถ้าใครเป็นกูรูเกมนี้จริงๆนะก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยเฮ้ยนะฮะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตใช้ธนูไปก่อนละกัน แต่สีน้องสวยมากผมอยากเลี้ยงมากเลยอะตัวเนี้ยผมว่าผมต้องได้ผมบอกเลย มา ในจังหวะนี้ผมฟรีจัด ฟรีเกมฟรีเกมไอ้น้อง เอาหนังกระติกยิง ผมเอาหนังกระติกยิงดีกว่าเผื่อน้องสลบฮะ หนังกระติกยิงยากอะหนังกระติกยิงยากเกิน น้องขึ้นมาได้ปะ เอ้ยตีดอตีดอเฮ้ยมันวิ่งหนีปะเดี๋ยวมันวิ่งหนีเหรอมันวิ่งหนีหรือมันอะไรเนี่ย วนรถเหรอวนรถมาดี มาดีเฮ้ยเราหนังกระติกถ้ายิงโดนเรื่อยๆผมว่าสลบได้นะ ผมว่าสลบได้ ปึ๊บ แล้วมันจะสลบจริงไหมเนี่ยเหลือ26นัดแล้วนะ สลบเปล่า สลบไหมน้องบ่าว10โอ้โนเหลือ20นัดแล้ว เดี๋ยวเอาธนูยิงต่อธนูยิง เออน้องดิ้นน้องดิ้นน้องดิ้นอะไรวิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอมานี่ดิมานี่ดิ เอาหน้าชนตูดเลย มาดิวิ่งหนีเฮ้ยผมว่าน้องสลบชัวร์จังหวะเนี้ยสลบชัวร์ ยิงต่อไปครับยิงต่อไป ยิงต่อไปอะไรหันหนีไปไหนมันไม่ได้หันหนีมันขวิดกูนี่โอเคถอยเลยรักษาระยะรักษาระยะโอ้ยกูติดเนินกูติดเนินโอ้ยกูจะตายโอ้ยโอ้ยวิ่งว่างวิ่งวิ่งว่างว่างว่างโอ้กูพูดอะไรกูเนี่ย เราล่อน้องเข้ามุมเดิมล่อน้องเข้ามุมเดิมโอเคน้องติดแล้ว ติดไปเนี่ย เอ้ยติดปะวะ โอเคไม่ติดมันหน้าเชิดขึ้นมาอย่างนี้น้องมันตามกูมาแล้วแล้วน้องจะสลบเมื่อไหร่ขอร้องล่ะสลบทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขวิดขาอย่างนั้น โอ้โห น้องตาย โอ้โห น้อง ทำไมน้องไม่สลบอ่ะอุตส่าห์ใช้หนังกระติกยิง เดี๋ยวไปศึกษาใหม่แล้วกันว่าวิธีจับไทรเซราทอปมันจับยังไงแล้วก็เอาเนื้อตัวเรามาด้วย โอเค ถือว่าผิดพลาดครั้งใหญ่เลยเดี๋ยวเรา ไปออกเดินทางหาสัตว์ตัวใหม่ดีกว่า แต่ก่อนจะไปไหนฮะผมว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมก็อยากจะทำแหละก็คือเจ้าแปลงผักอันเล็กนะฮะ เจ้า small cube นะฮะโอเคครับมาเลย คือถ้าผมจำไม่ผิดฮะตอนที่ผมเอาเจ้าเมโจไปตีหญ้าใช่ไหมมันมี drop เมล็ด seed นะฮะซึ่งน่าจะเป็น seed ที่น่าจะเอามาปลูกได้ผมว่านะเดี๋ยวลองก่อน แล้ว อยู่ไหนวะ อ๋อนี่นะฮะกด place ปุ๊บมันก็จะเป็นแปลงมาใช่ไหมแปลงเล็กปุ๊บ ปลูกยังไงฮะ pick up a row ใน26วิคือยังไงอะ ใส่เมล็ดเข้าไปนี่ฮะ น้องมีเมล็ดพันธุ์ให้อยู่ แล้วอันนี้อะไร transfer คูณ2คือยังไงอะ water 0/200 not fertilizer นะฮะไม่มีปุ๋ย ไม่โตอ่ะมันต้องยังไงอ่ะเอาน้ำยังไงคือ งงว่ะ ปึ๊บอ่ะไปเก็บน้ำ ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ น้ำมันขึ้นเพราะว่าฝนตกฮะ โอเค แต่ ใส่น้ำอย่างนี้ก็ไม่ใช่ เนี่ยฮะ ฝนตกฮะ น้ำตอนนี้ขึ้นมา40 40โอ้ยลิ้นพัน49แล้วฮะ เนี่ยฮะ ฝนตกพอดีเลย เหมือนฟ้าเป็นใจ ฟ้าเธอส่งมาให้เธอเป็นใจนะฮะ เนี่ยขึ้นมา56แล้ว แล้วมัน โตยังไงอะ small crop 1/10 5,000 5,000 No fertilizer to deposit น่าจะต้องการปุ๋ยในการปลูกว่ะ หรือเปล่า แต่เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปสำรวจรอบนอกกันดีกว่าฮะ เอาล่ะ ได้เวลาสำรวจ โอเคฮะ เนื่องจากหลังจากนี้ฮะ คลิปไฟล์มันจะเสียแล้วเรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะขอเล่าแบบสรุปๆเลยนะ ก็ผมก็มีการไปซัดหน้ากับไดโนเสาร์นะฮะนิดหน่อยแล้วก็มีการเดินเล่นในป่าฮะเพื่อที่จะตามหาของฮะ แล้วก็ผมไม่ได้ไปจับเจ้า ไดโนเสาร์ที่ผมเลี้ยงใน part แรกรอบหนึ่งฮะ แต่ว่าผมดันเผลอไปซัดกับอีกตัวหนึ่งแล้ว มันดันสวนฮะ น้องก็เลยซิมองเท่งฮะ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ฮะ คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะ หลังจากการสำรวจป่าจริงๆ จะมีไปไกลกว่านี้เยอะเลยฮะ แต่ว่าดูทรงแล้วน่าจะ ต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆ เพราะว่ามันตัดจบให้ผมเองอะโธ่เนี่ย ตอนแรกผมกะจะมาหาเจ้า เอปีซึมม่วงนี่ฮะ แต่ว่า ดันตัดจบฮะ